วันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายกิติทัศน์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 8 มอบหมายให้นายวสันต์ โพสี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำทับรั้งพร้อมระบบส่งน้ำ อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา สืบเนื่องจากมีฝนตกหนัก ช่วงวันที่ 17-21 กันยายน 2565 ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำของโครงการดังกล่าว มีมวลน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน เพื่อรองรับสถานการณ์อุทกภัย สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 8 ได้ดำเนินการรื้อย้ายทำนบดินชั่วคราว และกำจัดวัชพืชบริเวณอาคารระบายน้ำ เพื่อลดการกีดขวางการระบายน้ำ พร้อมมอบน้ำดื่มและของใช้ให้กับราษฎรในพื้นที่ ตามนโยบายกรมชลประทานที่ให้ทุกหน่วยงานในสังกัด ช่วยเหลือราษฎรประสบปัญหาและได้รับความเดือดร้อนวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายธนันท์ สุทธิพิสาร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 9 มอบหมายนายปิยะ สินไพบูลย์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 จัดประชุมประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง จังหวัดตราด โดยมีผู้แทนหน่วยงานราชการ ผู้นำชุมชน และราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ เข้าร่วมประชุมณ วัดเนินตากแดด หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เพื่อชี้แจงรายละเอียดของโครงการ แผนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินการก่อสร้าง พร้อมรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมรับทราบ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โครงการอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ความจุเก็บกัก 35.38 ล้านลูกบาศก์เมตร แผนการดำเนินงานระยะ 4 ปี พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2569 เมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ เป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค มีพื้นที่ได้รับประโยชน์ 30,000 ไร่